การทำกาแฟครับ
โอ้โห โอ้โหเหมือนกับทดลองวิทยาศาสตร์
คลิปนี้คือคลิปการทำกาแฟครับผม คุณผู้ชม ดูสิครับ นี่ครับ การทำกาแฟจะเป็นแบบนี้ เอาน้ำขึ้นมาข้างบน มันเจ๋งใช่ไหมครับคุณผู้ชม
มากเลยเก่งมากนี่ทำกาแฟแบบไหนบอกเขาด้วยเลย
นี่ทำกาแฟแบบไหนครับพี่
อะไรนะคะ
กาแฟครับ ทำแบบไหนครับ
แบบไหนแบบไหน
แบบไหนครับผม
หมายถึงวิธีการทำใช่ไหมคะเป็นแบบไซฟอนค่ะ
ใช่ครับ อ๋อไชฟอนเหรอครับ ครับน่าสนใจดีครับ
ใช่นิดนึงพอดีพี่ทยอยส่งไฟล์ไปตั้งแต่แรกแล้วรบกวนน้องดูให้หน่อยว่าอันไหนยังใช้ได้ไหนใช้ไม่ได้มั่งเพราะว่าทั้งหมดมันต้องมี11แต่ของพี่ยังไม่มีเดี๋ยวไฟล์ของพี่ของคนเพราะฉะนั้น 10ร้านที่ส่งไปอันไหนใช้ไม่ได้มั่งน้องบอกพี่ดีเดี๋ยวพี่จะได้ส่งให้ใหม่
ไชฟอน ครับ มันขึ้นมาผุดขึ้นมา ข้างบนนะครับ คุณผู้ชม นี่เขาจะตักแล้วครับ เขาจะคนแล้ว
10อย่างได้หมดแล้วพิซซ่าได้แล้ว ไอ้ซักอบรีดไม่นี้ได้แล้ว นอนไอ้ขนส่งเพชรช็อป ข้าวแกง ก๋วยเตี๋ยวกากหมู ยำ เครป อ้อย แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าชานมมีความสุขให้มันได้ไอ้นี่ก็ต้องให้มันได้ไอ้อากิตะมันก็แบ่งเป็นซ้ายขวาได้ไหม ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ
คลิปนี้จบนี้นะครับผมครับ
ยาว